ครัวคุณต๋อยวันนี้อยู่ที่
จังหวัดระยองจ้า
ร้านอะไรนะครับ
ร้านครัวเย็นนภาจ้า
เปิดมานานกี่ปีแล้ว
เปิดมานานกว่า 30 ปีแล้วจ้า
รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นนี้รุ่นที่ 2 จ้า
เมนูเต็มโต๊ะเลย เรามาดูเมนูแนะนำกัน
เมนูแรกนะจ้าจะแนะนำเป็นน้ำพริกกะปิ กะปิเนี่ยเรามาจากระยองแท้ๆเลยจ้า
ว้าว ต่อด้วย
แกงหมูกะหวานจ้า
อ่าฮะและถัดมาคือ
ไก่คั่วเกลือจ้า
และถ้วยนั้นล่ะครับ
ต้มระกำไก่บ้านค่ะ
และจานนั้นคือ
กบทอดกระเทียมจ้า
และนี่คือตำอะไรครับ
เหลาครัวเย็นนภาจ้า
ว้าว และที่พลาดไม่ได้คือ
มะระผัดปลาจ้ามะระผัดปลาเนี่ยตัวมะระจ้าเราใช้มะระจากเกษตรของบ้านเราเลย หั่นให้บางที่สุดเพื่อลดความขม แล้วก็ผัดให้เร็วด้วยไฟที่แรงจ้า
และถ้ามา
จังหวัดระยองจ้าก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะจ๊ะมาแวะมาทานอาหารที่ร้านครัวเย็นนภาได้เลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ปักหมุดมาได้เลย